สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ ITCITY-LOTUS-UTAPAO นะครับ วันนี้แนะนำเป็นโปรโมชั่นนะครับ ในส่วนของตัว Samsung FlashSale นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้นะครับ ในส่วนโทรศัพท์ก็ได้มีอยู่ สี่ รุ่นนะครับ ที่เข้าร่วมรายการแล้วก็แท็บเล็ตอีก สี่ รุ่นนะครับ ในส่วนของตัวโทรศัพท์ก่อนเลยนะครับ จะเป็นตัวตระกูล S นะครับ S ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวธรรมดานะครับ ความจุ สองห้าหก นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ลดมา หกพัน บาท เหลือเพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท อย่างตัว S ยี่สิบสี่ ความจุ ห้าหนึ่งสอง นะครับ เยอะ ความจุเยอะขึ้นมาหน่อยก็ได้เป็นตัว สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท เหลือลด หกพัน บาท เหลือเพียงแค่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว S ยี่สิบสี่ Plus นะครับ ตัวที่ได้แรมเยอะขึ้นนะครับ ก็ตัว S ยี่สิบสี่ Plus ความจุ สองห้าหก นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้มีส่วนลดให้ หกพัน บาท เหลือเพียงแค่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ในส่วนของ S ยี่สิบสี่ Plus ความจุ ห้าหนึ่งสอง นะครับ ราคาเต็มจะอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือลด หกพัน บาท เหลือเพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ในส่วนของตัวแท็บเล็ตนะครับ ก็จะเป็นตัวแท็บเล็ตเริ่มต้นนะครับ เป็นตัวจอใหญ่ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เป็นตัว Tab A เก้า Plus ตัวต่อ Wi-Fi นะครับ จาก เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียงแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดมา หนึ่งพัน บาทนะครับ ในส่วนของ เอ เก้า Plus เป็นตัว ห้าจี นะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดมา หนึ่งพัน บาท เหลือเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ในส่วนของ Tab เอส เก้า นะครับ เป็นตัว Wi-Fi ราคาเต็มเลยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ลดมา ห้าพัน บาท เหลือเพียงแค่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ในส่วนของ Tab เอส เก้า ห้าจี นะครับ ตัวนี้ใส่ซิมได้ ก็จากราคาเต็มอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เหลือเพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ลดมา ห้าพัน บาทนะครับ ในส่วนของ ITCity ก็ยังมีโปรโมชั่นในการส่วนลดมากกว่านี้นะครับ ในการเปิดเบอร์รับส่วนลดค่าเครื่องนะครับ สูงสุดถึงสูงสุดถึง หนึ่ง สี่พัน บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแล้วก็มีโปรโมชั่นในการ trade up นะครับ trade up คืออะไร คือการนำเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่นะครับ ก็จะมีการ trade up เพิ่มเงินให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการผ่อนตัวเครื่องตัวนี้ก็ยังสามารถผ่อนได้ทั้งแท็บเล็ตแล้วก็โทรศัพท์ได้พร้อมกันนะครับ ในหนึ่งบัตรประชาชนนะครับ ก็สามารถผ่อนได้ทุกรุ่นเลยก็จะมีวางดาวน์ตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่เคสและแต่รุ่นนะครับ ก็วันนี้ ITCity-LOTUS-UTAPAO ก็มีโปรโมชั่นนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ